ยังมีข่าว ใส่ร้ายทางวัด มีข่าวใส่ร้ายทางพระอาจารย์ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับแม้จะเบาบางแล้วเนาะนะผมเห็นแล้วผมก็สงสารเนาะ สงสารคนที่ออกมากล่าวหาท่าน ออกมาใส่ร้ายท่านเนื่องจากว่าผมคิดว่าบุคคลเหล่านี้น่าจะเสียประโยชน์ นะจากการทำพุทธพาณิชย์ จากการทำเดรัจฉานวิชาจากการแอบอ้างเอาศาสนาไปหาเงิน ไปหาประโยชน์ส่วนตัวนะครับซึ่งการเผยแผ่คำของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับการเปิดธรรมที่ถูกปิดเนี่ย นะครับการเปิดอริยสัจจากพระโอษฐ์เนี่ยมันสร้างผลกระทบเยอะมากจริงๆ นะครับนะ พวกเรานะตั้งแต่เกิดมานะพวกเราก็ถูกสั่งสอนให้ไหว้นู่นไหว้นี่นะที่ไม่ใช่ศาสดาของเราอะนะครับ นะพวกเราก็ถูกสั่งสอนว่าเอ้ยต้องไป อาบน้ำมนต์ต้องไปทำพิธีนู่นพิธีนี่นะครับซึ่งเป็นของศาสนาพราหมณ์นะครับเฮ้ยเราต้องไปเสียตังค์สะเดาะเคราะห์ต้องไปดูดวงดูหมอปลุกเสกเลขยันต์เสียเงินหลักนู้นหลักนี้ นะครับนะคนที่ทำแล้ว ไม่ได้ทำเพื่อหาเงินอันนี้ ก็ให้เกียรติท่านนะครับชมเชยท่านเนาะคือถามว่าเรื่องคุณไสยเรื่องอะไรพวกนี้มันมีจริงไหมมันมีจริง นะครับมันมีจริงแต่มันเป็นเดรัจฉานวิชา นะครับคำว่าเดรัจฉานวิชาในความหมายของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือวิชาที่ขวางกั้นมรรคผลนิพพาน นะครับเป็นวิชาที่มันขวางกั้นมรรคผลนิพพานพระองค์ไม่สรรเสริญนะแต่ถามว่าถ้า คนที่เขาทำ ถ้าเขาทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่น นะมันมีจริงไหมมันมีจริงแหละนะเวทมนต์คาถาทำเพื่อช่วยเหลือคนอื่นทำเพื่อไม่คิด ประโยชน์ส่วนตัวทำเพื่อไม่หวังโชคลาภส่วนตัวทำเพื่อไม่หวังว่าเขาจะมาเอาเงินเอาทองมาให้เราหรือไม่ไปหลอกลวงคนอื่นเป็นมิจฉาอาชีพ นะครับ อันนั้นเขาก็ดีนะเขาก็ดีในทางโลกิยะ นะครับเขาก็ดีในทางโลกิยะแต่ว่าในความหมายของพุทธเจ้าเนี่ยในความหมายของศาสดาของเราเนี่ยยังไงก็ยังเป็นเดรัจฉานวิชาอยู่ดี นะครับ นะครับมันก็เลยซึ่งเราเกิดมาเนี่ย เราก็เห็นพวกเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะให้เราไปเสียตังค์ใช่ไหม นะครับให้เราไปเสียตังค์ใครที่เต็มใจเสียก็ไม่ได้ว่ากันนะใครที่ถูกหลอกให้ไปเสียซึ่งก็มีข่าวเยอะแยะเนาะไปดูดวงไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์อะไรทั้งหลายทั้งปวงอะนะครับนะล่าสุดก็อะไรอะอาจารย์คนหนึ่งใช่ไหมที่ยกตนขึ้นเป็นอาจารย์ไปเรียนวิชา จากอินเดียมาแล้วก็มาหลอกคนใช่ไหมสูญเสียกันไปกี่แสนกี่ล้านนะครับอันนั้นคือเดรัจฉานวิชา คือเดรัจฉานวิชาทีนี้พอคนเข้ามาศึกษาพุทธวจนะ คนเข้ามาศึกษาอริยสัจจากพระโอษฐ์เนี่ยซึ่งเรื่องนี้หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยทำมาหลายปีแล้วนะครับนะตั้งแต่ท่านมรณภาพไปเนี่ย หลายปีอะหลายสิบปีแล้วเนาะนะครับ ท่านกลั่นกรองออกมาเป็น5เล่มจากพระโอษฐ์เนี่ย5เล่มจากพระโอษฐ์เนี่ย นะครับอริยสัจจากพระโอษฐ์อะไรนะขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ ปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์ภาคต้นภาคปลายแล้วก็พุทธประวัติจากพระโอษฐ์เนี่ยแต่5เล่มเนี่ยท่านพุทธทาสรวบรวมมาเนี่ย นะครับอันนั้นก็คือพุทธวจนะเหมือนกันเป็นคำที่พระเจ้าตรัสเหมือนกันท่านก็คัดเอามาเฉพาะที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าโดยที่ไม่ใส่อรรถกถาลงไปนะครับถามว่าอรรถกถาเราไปศึกษาได้ไหมเราศึกษาได้นะเราศึกษาได้แต่ว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไงพุทธเจ้าบอกว่าเธอจะฟังมา ก็ได้แต่ว่า ถ้ามีคนบอกอย่างนี้บอกงี้เธอฟังมาก็ได้เธอรับมาแต่อย่าเพิ่งเชื่อให้เอาไปสอบลงในพระสูตร นะครับว่าเป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไหมเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไหมนะครับให้ฟังนะครับเหมือนหลักกาลามสูตรใช่ไหม ได้ฟังได้ยินมาแต่อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเป็นอาจารย์ของเราอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าทำตามกันมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าได้ฟังมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเป็นข่าวลือ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามหลักกาลามสูตรนะอันนี้คือหลักเหตุหลักผล นะครับนะให้เอามาเทียบลงในพระสูตรให้เอามาเทียบว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ไหมพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไง นะครับซึ่งหลักฐานเหล่านี้ นะทางพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านก็รวบรวมมาแล้วนะครับท่านอ้างอิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ นะตั้งแต่รัชกาลที่1เป็นต้นมาจนถึงรัชกาล นะไล่มานะใครที่ศึกษาพุทธวจนะท่านเปิดดูเล่มท้ายๆเล่มนะครับท่านจะเห็นว่าแหล่งข้อมูลอ้างอิงเนี่ย มาจากไหนนะมหากษัตริย์นะราชวงศ์จักรีเนี่ยนะตรัสไว้ อย่างไรตั้งแต่รัชกาลที่1จนถึงรัชกาล ที่9นะครับตรัสไว้อย่างไงมีบันทึกไว้ตรงไหนอะไรอย่างไงนะครับท่านมีหลักฐานหมดนะถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับหลวงพ่อท่านไม่กล้าเอาสถาบัน มาเกี่ยวข้องหรอกครับนะแล้วก็ยังไม่มี สถาบันหรือว่าตัวแทนของสถาบันเนี่ย มาฟ้องร้องหรือว่ามาท้วงติงอะไรท่านนะเพราะเหล่านั้นมันเป็นหลักฐานที่ถูกบันทึกไว้ จริงๆนะครับมันเชื่อถือได้มันเชื่อถือได้นะครับแล้วท่านก็รวบรวมเป็นอริยสัจจากพระโอษฐ์นะต่อยอดจากหลวงพ่อพุทธทาสทำแอปพลิเคชันทำอะไรให้ทุกคนได้ศึกษาออนไลน์ได้มากยิ่งขึ้น นะครับทีนี้ มันก็กลายเป็นว่าคนเริ่มรู้จริงๆว่าพระพุทธเจ้า สอนอะไรพุทธแท้เป็นอย่างไรนะครับผมเองนี่ สารภาพเลยนะครับผมบวชเคยบวชเรียนมานะตั้ง 7-8 ปีนะบวชเรียนเป็นสามเณรเนี่ย นะได้มหาปริญญาธรรม3ประโยคเนี่ย นะครับ ผมต้องสารภาพเลยเพราะผมไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆสอนอะไร นะครับ นะ คือผมย้อนมองย้อนไปผมเสียใจมากนะครับแล้วก็ ไม่เคยมีครูบาอาจารย์ นะครับมาบอกแบบจริงจังอะ มาบอกแบบจริงจังว่าเฮ้ยพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะ เหล่านี้เป็นเดรัจฉานวิชานะเหล่านี้เป็นมิจฉาชีพนะ การรดน้ำมนต์การเป็นพระแล้วไป ทำพิธีนู่นนี่นั่นที่มันไม่ได้เกี่ยวกับหลักพุทธเนี่ยที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องพุทธเจ้าสอนเนี่ยนะครับมันผิดนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอาจารย์เหล่านั้นของผมเอง ก็เป็นคนทำ นะครับท่านก็รดน้ำมนต์ท่านก็ปลุกเสกเลขยันต์นะ มันเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็คือเราเกิดมาเราตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปวัดเนี่ย นะครับเราก็เห็นแล้วใช่ไหม ว่า พระที่วัดทำอะไรนะครับไม่ได้เหมารวมหมดนะครับ ไม่ได้เหมารวมหมดนะแต่ที่เราเจอมาเราเจอนะทีนี้พอเรามาศึกษาคำพุทธเจ้า มาศึกษาพุทธวจนะมาศึกษาอริยสัจจากพระโอษฐ์เนี่ย มันทำให้เราเลยอ๋อพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้สอนอย่างนี้คำถามคือถ้าเราศึกษาแล้วเราเชื่อเลยไหมครับ ไม่มีใครเชื่อผมเองก็ไม่เชื่อนะ ผมเห็นพุทธวจนะครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกผมจำไม่ได้แล้วนะน่าจะหลายปีแล้ว 4-5 ปีก่อนแล้วนะครับผมเห็นปุ๊บผมเอ๊ะอะไรคือพุทธวจนะ ผมเป็นคนชอบฟังธรรมะนะผมก็ฟังไปเรื่อยๆนะฟังอาจารย์นู้นฟังอาจารย์นี้พอมาฟังพุทธวจนะ อุ๊ย ท่านเข้าใจคำว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิไหมครับ เมื่อก่อนผมภาวนาผมมีคำบริกรรม จะบริกรรมอะไรก็แล้วแต่นะทุกวันนี้ผมไม่บริกรรมแล้วผมแค่รู้ รู้รู้หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เข้ายาวรู้ออกยาวรู้รู้แค่นั้น นะครับเอ้ยมันเห็นความเปลี่ยนแปลง มันต่างจากเมื่อก่อนอันนี้เขาเรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ นะครับรู้ได้เฉพาะตน นะเป็นอากาลิโกไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา นะครับเป็นโอปนยิโกเป็นเอหิปัสสิโกนะปัจจตังเวทิตโพวินยูหินะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามพุทธวจนะเนี่ยท่านจะเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ สุดท้ายท่านจะศรัทธาของท่านจะไม่หวั่นไหว นะในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์เนี่ยท่านจะไม่หวั่นไหวเลยไม่มีอะไรมาสั่นคลอนศรัทธาของท่านได้เลย นะครับ นะแต่ผมก็สงสารเนาะคนที่ใส่ร้ายท่านเนาะ ผมก็ คือเรียกว่าเอาใจช่วยนะแล้วก็ภาวนาให้คนเหล่านั้นเนี่ยพบหนทางที่ถูกต้องพบเส้นทางที่ถูกต้อง นะครับ นะท่านอยากให้ท่านละความโลภความโกรธความหลงที่อยู่ในใจท่านแล้วลองมาศึกษา นะครับแล้วลองปฏิบัติดู ท่านศึกษาแล้วท่านปฏิบัติแล้วท่านไม่เห็นผลไม่เป็นไร นะครับท่านจะกลับไป เห็นผิดเหมือนเดิมของท่านก็ไม่มีใครว่าแต่ว่าถ้าท่านลองเปิดใจศึกษาดูปฏิบัติดูแล้วท่านเห็นผลแล้วท่านได้ผลดีนะแล้วท่านได้ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิเนี่ยรู้ได้เฉพาะตัวของท่านเองโอ้โห อันนี้มันฉุดท่านขึ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้เลยนะครับ เนาะส่วนใครที่รักศรัทธาในตถาคตอยู่แล้วอันนี้อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะท่านเป็นเศษดินที่ปลายเล็บแล้ว นะครับ ท่านอย่ากลับไปเป็นดินในมหาปฐพีอีกเลย นะครับนะอย่าไปเป็นเต่าตาบอดอีกเลยนะครับกว่าจะได้เกิดนะ อนุโมทนาสาธุครับช่วยกันรักษา พุทธวจนะพุทธแท้ๆอริยสัจจากพระโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดกันครับ